มงคลที่ 37 วิชรัง จิตปราศจากธุลี ธุลีเป็นชื่อแห่งกิเลสอันเป็นมูลรากสามประการ คือราคะโทสะโมหะ
รัตนตรัย อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ เนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย
ให้มัวหมองเปรอะเปื้อน ราคะโทสะและโมหะกิเลสเหล่านี้มีลักษณะทำจิตให้หมองอย่างเดียวกัน แต่ต่างกันโดยอาการดังนี้ ราคะชักให้แส่หาในอารมณ์ที่น่ากำหนัด
ภุมมาภุมมาจะเทวา คุณะคะนะคะหะนะพยาวตา สัพพกาลัง เอเตอายันตุเทวา วรกนะกมเย เมรุรา
วิทยุธรรมะสุขี ของแท้ ตรงปก มีรับประกันสินค้า 1 ปี
ปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิก นิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยา
ผู้เคารพในพระรัตนตรัยก็มั่นใจอยู่ในธรรม ปฏิบัติตามพระพุทธศาสโนวาท เมื่อสามารถคุมใจให้ดิ่งลงในทางเดียว ไม่เกี่ยวกับความฟุ้งซ่าน การงานก็ลุล่วงสมหวัง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ